สวัสดีครับสำหรับข้อที่ 8 จงหาเศษส่วนโมลของทุกองค์ประกอบ ในสารละลายโซเดียมคลอไรด์เข้มข้นร้อยละ 10 โดยมวล โอเคเขาให้หาเศษส่วนโมลใช่ไหมของทุกองค์ประกอบ ทีนี้เรามาแปลความหมายก่อนว่าสารละลายโซเดียมคลอไรด์เข้มข้นร้อยละ 10 โดยมวลหมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าในสารละลายทั้งหมด เนี่ย100 กรัมจะมีโซเดียมคลอไรด์อยู่ 10 กรัม แต่ทีนี้ในสารละลายทั้งหมดเนี่ยมันแบ่งออกเป็นอะไรบ้าง ในสารละลายทั้งหมดมันก็ต้องมีตัวทำละลายแล้วก็ตัวถูกละลายถูกไหม ตรงนี้จะเป็นตัวถูกละลาย ซึ่งก็คือตัวนี้ไงโซเดียมคลอไรด์อยู่ 10 กรัม ฝั่งนี้ก็เป็นตัวทำละลาย ตัวทำละลาย ในที่นี้ก็คือน้ำนั่นเองครับ ถ้าเขาไม่บอกว่าตัวทำละลายเป็นชนิดไหนก็ให้ตั้งไว้เลยนะครับว่ามันคือน้ำก็ 100 เป็นตัวถูกละลายไปซะแล้ว 10 แสดงว่าตัวทำละลายนี้ก็คือ 90 กรัม โอเค ต้องการหาเศษส่วนโมล แสดงว่าเราต้องการหาจำนวนโมลของน้ำและก็จำนวนโมลของโซเดียมคลอไรด์จากนั้นก็มาหาเศษส่วนโมล โอเค งั้นเรามาเริ่มหาจำนวนโมลของน้ำกันก่อน อ่ะ ง่ายๆเลยครับ น้ำเนี่ยมันมีมวลโมเลกุลเท่าไหร่ คำตอบคือ 18 กรัมต่อโมล โอเคนะ 18 กรัมต่อโมล งั้นครูก็เทียบเลยครับว่าน้ำ 18 กรัม ทันไหม คิดเป็นน้ำ 18 กรัม คิดเป็น 1 โมลนั่นเอง โอเค แต่เรามีน้ำอยู่เท่าไหร่ครับ 90 เราก็ต้องเทียบกับ 90 ถ้า H2O เนี่ย 90 กรัม คิดเป็น ก็ปกติครับ 1 โมลคูณกับ 90 กรัมหารด้วย 18 กรัม กรัมตัดกรัมก็จะเหลือจำนวนโมล 90 หารด้วย 18 คำตอบก็คือ 5 นั่นเอง 5 โมล โอเค เราได้โมลของตัวทำละลายแล้วก็คือน้ำ ต่อไปเราก็ต้องหาจำนวนโมลของตัวถูกละลายก็คือโซเดียมคลอไรด์ การจะหาจำนวนโมลได้นั้น เราก็ต้องหามวลโมเลกุลอีกถูกไหม โซเดียมคลอไรด์มวลโมเลกุลเท่าไหร่ใครพอจะทราบบ้าง โซเดียม 23 คลอรีนก็ 35.5 รวมแล้วได้เท่าไหร่เอ่ย 23 บวก 35.5 คำตอบก็คือ 58.5 กรัมต่อโมลนั่นเอง โอเคไหม งั้นเราก็มาหาจำนวนโมลของโซเดียมคลอไรด์เราก็เขียนเลยครับว่าเริ่มต้นโซเดียมคลอไรด์เนี่ยนี่ไง 58.5 กรัม 58.5 กรัม คิดเป็น มองเห็นไหมเนี่ย คิดเป็น 1 โมล แต่ถ้าโซเดียมคลอไรด์เขามีอยู่เท่าไหร่ครับ คำตอบก็คือมี 10 นั่นเอง เพราะว่าโจทย์กำหนดมาร้อยละ 10 โดยมวล เราก็ต้องเทียบกับ 10 ก็เขียนเป็น 10 กรัม คิดเป็น 1 โมล คูณกับ 10 กรัม หารด้วย 58.5 กรัม กรัมตัดกรัมก็เหลือโมลถูกไหม 10 หารด้วย 58.5 คำตอบก็คือ 0.171 โมลนั่นเอง โอเค เราได้จำนวนโมลของตัวทำละลายแล้วก็ตัวถูกละลายแล้ว ต่อไปเรามาหาเศษส่วนโมลของทุกองค์ประกอบ แสดงว่าต้องหาเศษส่วนโมลของทั้งสอง และเศษส่วนโมลของทั้งสองเนี่ยเมื่อรวมกันแล้วมันต้องได้เท่ากับ 1 ถ้าได้เท่ากับ 1 แสดงว่าถูกต้องนะครับ โอเคเรามาหากันเลย หาเศษส่วนโมลหาเศษส่วนโมล เศษส่วนโมลก็กำหนดให้เป็น x นะครับ ของอาหารของน้ำก็แล้วกัน เศษส่วนโมลของน้ำเท่ากับโมลของน้ำ โมลของน้ำก็คือ 5 นั่นเอง หารด้วยโมลรวมทั้งหมด โมลรวมทั้งหมดก็คือต้องเอา 5 บวกกับ 0.171 ก็ต้องเป็น 5 บวก 0.171 คำตอบที่ได้ 5 หารด้วย 5 บวก 0.171 คำตอบคือ 0.97 โอ้เยอะมากเลยนะ 0.97 ต่อไปเศษส่วนโมลของโซเดียมคลอไรด์เราก็เขียนปกติครับ 0.171 ตรงนี้ข้างบนต้องการหาเศษส่วนโมลของตัวไหน ข้างบนก็จะต้องเป็นเศษส่วนโมลของตัวนั้นหารด้วยจำนวนโมลของสารทั้งหมดก็คือ 5 บวก 0.171 นั่นเอง 0.171 หารด้วย 5 บวก 0.171 คำตอบก็คือ 0.03 นั่นเอง โอเคนะ ทีนี้เศษส่วนโมลเมื่อเอามารวมกันแล้วทุกตัว พอรวมกัน 0.97 บวก 0.03 ถ้าเราต้องการตรวจคำตอบก็เอา 2 ตัวเนี้ยมาบวกกันว่าได้เท่ากับ 1 ไหม 0.97 บวก 0.03 คำตอบก็คือได้เท่ากับ 1 นั่นเอง แสดงว่าเราทำข้อนี้ถูกละ โอเคครับ